ผมหวัดดีแล้วผมเป็นนักข่าวอยากเต็มผมก็ไม่อยาก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel ครับอยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่เอกของรายการมวยมันสั่นเมืองประจำวันอังคารที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ เป็นการชกกันระหว่างเพชรน้ำหนึ่งต.สุรัตน์ครับนักมวยทางด้านมุมแดงเจอกับเพชรชลธารกอดิศักดิ์ลอยเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยเพชรชลธารออุดรครับ ดูครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับยกหนึ่งยกสองนี่ไม่มีอะไรกันมากมายครับต่อยหมัดคนละทีเตะก้านคอคนละครั้งครับ อาวุธยังไม่เปิดครับยกนี้เชื่อว่าน่าจะเดือดกว่าสองยกที่ผ่านมาครับ อีกคนหนึ่งฝีมือไอคิวสมองมวยอยู่ที่มุมแดงครับอีกคนหนึ่งหนักแรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ถ้าทรหดต้องดูครับว่าท้ายที่สุดครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ เดินเบียดเดินชนครับ ยกได้สิบยกโอ้ฮุกซ้ายครับ วงในตีได้ไหม โอ้ยบิดแล้วก็สับศอกขวาครับ หลายๆคนนี่มองว่าทางด้านเพชรน้ำหนึ่งไม่น่าจะต้านอยู่ครับ เนี่ยโอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โหหมัดขวาครับขึ้นบน ซ้ายงัดเสียบ หมดยกที่สาม ยกที่สี่ตามมาต่อครับปล่อยตัวยกสี่อยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ยี่สิบสามสิบช่วงตัวแล้วครับ เนี่ยพยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอกครับทางด้านเพชรชลธารยี่สิบห้าหนึ่งครับรายงานตรงจากอาจารย์ก่อประไทยราชครับนี่ครับกูรูมวยอีกหนึ่งรายครับ ใครให้ค้นหาข้อมูลอะไรครับเข้าไปได้ที่หน้าเฟซของอาจารย์กอบครับมีให้หมดทุกยุคทุกสมัยครับ ส่งตรงมาครับ ยี่สิบห้าหนึ่งครับ ทางด้านเพชรชลธารจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ไหมครับ ดูครับเสียบโอ้โหพยายามจะขย่มครับเสียบ โอ้โห บิดกระตุกหัวทิ่มหัวตั้มเลยครับจังหวะนี้ หมงานมุมน้ำเงินนี่เหมือนเสกสรรไหม เหมือนเสกสรรไหมมุมน้ำเงิน โอ้ เอาโดนฮุกซ้ายครับ แล้วเตรียมตัวถ่ายในมวยจะน็อกแล้ว เนี่ยกรรมการไม่ทนครับสู้ไม่ได้จริงๆครับทางด้านเอาเลย โอ้จบแบบไม่ครบยกครับ เป็นทางด้านเพชรน้ำหนึ่งตอสุรัตน์ครับ น็อกไปในยกที่สี่ครับ ขอยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านเพชรชลธาร สู้เต็มที่แล้วครับแต่ว่าสู้ไม่ได้จริงๆครับเพชรชลธาร